ท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในทุกๆวันนะครับกับรายการทีวีไทยไกด์เป็นรายการที่พี่ชลีทำ นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาจังหวัดอุบลนะครับจะขาดเสียไม่ได้เลยนะครับก็คือสิ่งที่ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุบลนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมา นมัสการนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่ในสมัยนู้นเลยย้อนยุคไปในสมัย หลังจากกรุงศรีแตกก็ 2322 นะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับมีพระนามว่าพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับก็เหมือนกับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุบลเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่ชลียืนอยู่ภายในพระอารามหลวงนะครับ ซึ่งวัดนี้เรียกว่าวัดมหาวนารามนะครับท่านผู้ชมครับภายในวัดเนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปมีสิ่งสวยๆงามๆนับย้อนยุคไปเมื่อสมัยนู้นนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการพระเจ้าใหญ่อินแปลงกันครับ ท่านผู้ชมครับวัดมหาวนารามนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันโดยทั่วๆไปนะครับว่าวัดป่าใหญ่ นะครับวัดป่าใหญ่แห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเลย นะครับเดิมทีนะครับสำนัก วัดแห่งนี้นะครับเป็นเพียงสำนักสงฆ์เท่านั้น นะครับ ตามประวัตินะครับการก่อสร้างขึ้นมานะครับก็เมื่อพ.ศ. 2322 นะครับ ตรงกับในสมัยเจ้าเมืองคนที่สองของจังหวัดอุบลนะครับก็คือพระพรหมวรราชสุริยวงศ์นะครับหรือท้าวทิศพรหม นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็สร้างกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วัดป่าใหญ่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองเลยนะครับ หาง่ายครับเพียงแค่เดินทางเข้ามาถามใครใครก็รู้จักนะครับเพราะวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุบล นะครับแล้วก็ที่สิ่งสำคัญนะครับของวัดป่าใหญ่นะครับก็คือพระอินแปลงหรือพระเจ้าใหญ่อินแปลง นะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยก่ออิฐถือปูนพร้อมลงรักปิดทองนะครับลักษณะเป็นศิลปะทางนู้นเลยครับทางลาว นะครับก็มีความสูง นะจากเรือนแท่นถึงพระโมรีนะครับเท่ากับ5เมตรเลยทีเดียว นะครับทุกๆวันทุกๆปีนะครับทางวัดก็จะจัดงานวันเพ็ญเดือน5เพื่อเป็นการทำบุญตักบาตรหรือเทศมหาชาติกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชาลีก็พาท่านผู้ชมเดินเข้ามาภายในบริเวณวิหารนะครับซึ่งประดิษฐานองค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับซึ่งด้านในนะครับก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับเดินทางเข้ามากราบไหว้มาขอพรนะครับองค์พระเจ้าใหญ่กันอยู่เนืองๆเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการองค์พระเจ้าใหญ่กันเลยครับ ท่านผู้ชมครับภายในพระวิหารเนี่ยนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างขลังครับเงียบสงบ นะครับแล้วก็ในแต่ละวันนะครับก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับเดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อใหญ่อินแปลงนะครับซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะคล้ายๆนะครับพุทธลักษณะนะครับจะคล้ายๆกับพระพุทธชินราชนะครับแต่แตกต่างกันนะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับที่พี่ชลีเกริ่นในตอนต้นนะครับก็คือ จำลองสร้างตามแบบของลาว นะครับของประเทศลาวนะครับซึ่งพระพุทธรูปในลาวเนี่ยพระพักตร์หรือว่าสวดทรงองค์เอวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็จะกระเดดไปในทาง แช่มช้อยอ่อนช้อย นะครับท่านผู้ชมครับที่จุดที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับภายในวัดป่าใหญ่นะครับก็คือองค์พระวิหารแห่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นพระวิหารเก่า นะครับซึ่งถ้าเรามองจากด้านนอกนะครับเขาก็จะทำเป็น ลักษณะคล้ายๆบ้านดินนะครับเป็นลายปูนปั้นลายดินอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราต้องออกไปดูกันว่าข้างนอกนั่นนะที่เขาทำให้สวยงามนั่นนะมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับช่วงนี้ก็ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพี่คนนี้ต้องขอพร หลวงพ่อใหญ่อินแปลงนะครับแล้วก็เผื่อแผ่ให้ท่านผู้ชมกันด้วยครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศภายในวัดมหาวนารามนะครับท่านผู้ชมครับ วัดแห่งนี้นะครับจะเป็นวัดเก่าแก่เลยครับถ้าท่านผู้ชมลองนับย้อนดูนะครับปีพุทธศักราช 2322 นะครับกรุงศรีแตก 2310 นะครับเพราะฉะนั้นวัดนี้ก็ต้องอยู่ในช่วง รัชสมัยอยุธยาตอนปลาย นะครับ จุดเด่นของวัดแห่งนี้นะครับก็จะมีอันดับแรกเลยนะครับก็ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับซึ่งชาวอุบลเนี่ยเขานับถือกันมากๆแล้วเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับอันดับที่2ต่อมานะครับก็คือตัวพระวิหารนะครับซึ่ง พระวิหารนะครับจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือจริงๆแล้วพระวิหารเดิมนะครับเมื่อสักครู่ที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมเข้าไปนมัสการนะครับพระเจ้าใหญ่นะครับส่วนด้านนอกนี่นะครับที่เราเห็นเป็นลายปูนปั้นนะครับคล้ายๆบ้านดินนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นลายปูนปั้นเป็นเทวรูปเป็นพุทธประวัติต่างๆนะครับอันนี้สร้างครอบกับพระวิหารเก่า นะครับซึ่ง เห็นเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาแจ้งว่า พระวิหารเก่าเนี่ยนะครับพอสร้างครอบเสร็จปุ๊บเขาก็จะรื้อนะครับเป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าพระวิหารเก่านั้นตั้งแต่สมัย อยุธยาตอนปลายนะครับแต่ก็ต้องเป็นเหตุผลของทางวัดนะครับซึ่งเราไม่สามารถจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ได้ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับภายในจังหวัดอุบลเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ
www.ที่พักเพชรบุรี.com ข้อมูลดีๆของชาวเพชรบุรี ไม่ว่าต้องการสิ่งใด เสื้อผ้า ที่พัก ร้านอาหารอร่อยๆ สถานที่ท่องเที่ยว อย่าลืมคลิกเดียว www.ที่พักเพชรบุรี.com
เอาละครับท่านผู้ชมครับจากวัดป่าใหญ่นะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมไปนมัสการนะครับ หลวง พระเจ้าอินแปงนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาอีกใกล้ๆครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ประมาณสัก2แยกไฟแดงนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ซึ่งวัดทุ่งศรีเมืองแห่งนี้นะครับ เป็นวัดสำคัญเหมือนกัน นะครับ สร้างใน รัชสมัยนะครับของรัชกาลที่ 3 สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานี้เองนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ 1 พระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถเนี่ยจะผสมผสานระหว่างศิลปะของไทยลาวอะไรนี่นะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์จริงๆนะครับ ก็คือหอพระไตรปิฎก นะครับ ซึ่งหอพระไตรปิฎกนะครับ จะสร้างอยู่กลางน้ำเลย นะครับ ภายในหอก็บรรจุนะครับ บรรจุ ทำพระธรรมคำสอนต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทำไมเหรอครับทำไมไปสร้างอยู่กลางน้ำนะครับ เหตุผลเพราะว่าเขาก็ป้องกันพวกมด พวกปลวก พวกแมลงอะไรนะครับ กัดกินทำลายนะครับ จะได้คงสภาพไว้นะครับ แล้วก็รักษาพระไตรปิฎกไว้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสำรวจดูนะครับ ว่าภายในวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ของจังหวัดอุบลนะครับ ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ วัดทุ่งศรีเมืองแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองนี่เองครับ ก็คือ เลยจากวัดป่าใหญ่เมื่อสักครู่นะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ประมาณ 2 แยกไฟแดงนะครับ2แยกไฟแดงก็ใช้ ระยะทางนะครับ ประมาณสัก 600-700 เมตรเท่านั้นนะครับ วัดแห่งนี้นะครับสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์เรานี่เองนะครับ ก็คือในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ ซึ่งพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ มีศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับ ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 3 แล้วครับ แล้วก็เป็นศิลปะเวียงจันทร์ผสมอยู่ด้วย นะครับ ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังทุกด้านงดงามมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับซึ่งพระอุโบสถแห่งนี้นะครับดู เล็กๆน่ารักนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่เป็นลักษณะแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเป็น2ชั้นนะครับพอเดินเข้ามาก็จะเป็นลานโล่งแล้วก็จะมีรั้ว ตรงรั้วก็จะมีระเบียงระเบียงก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับซึ่งภายในพระอุโบสถนะครับก็จะประดิษฐานนะครับนี่ก็คือพระเจ้าเงินนะครับแล้วก็ที่พี่ชลีเกริ่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังตอนแรกนะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับอันนี้ก็คืออัญเชิญมาจากกรุงเทพเลยนะครับลักษณะเด่นภายในพระอุโบสถนี้นะครับก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับซึ่งเป็นภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับต่างๆแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในสมัยนั้น นะครับซึ่งภาพวาดต่างๆนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับสีเสืออะไรก็แม้จะจืดจางไปบ้างแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งดูออกเลยว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร นะครับ ท่านผู้ชมครับจากพระอุโบสถนะครับด้านข้างๆติดๆกันก็คือไฮไลท์สำคัญแล้วนะครับก็คือหอพระไตรปิฎกนะครับกลางน้ำนะครับเอาละครับเดี๋ยวภายในนี้ก็ดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันที่หอพระไตรปิฎกกลางน้ำกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมเดินเข้ามาสู่ภายในหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ นะครับซึ่งอันดับแรกเลยพอเข้ามาถึงปุ๊บ กลิ่นขี้พวกขี้นกขี้ค้างคาว ก็ค่อนข้างฉุนนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ ภายในหอไตรนี่นะครับเขาจัดออกแบบตกแต่งไว้สวยจริงๆเลยนะครับเป็นไม้เก่าเลยครับก็คือในสมัยนั้นเลยครับในสมัย ย้อนยุคไปหลายร้อยปี นะครับ ด้านข้างๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับด้านข้างๆก็จะเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเป็นลักษณะลงรัก นะครับปิดทองนะครับหรือภาพวาดอะไรสักอย่างเป็นเทพพนมเป็นลายกนกไทย นะครับภายในหอพระไตรปิฎกนะครับก็จะบรรจุเลยครับบรรจุ บรรดาพระไตรปิฎกต่างๆนะครับที่เก็บสะสมไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวอักษรแบบไหนแบบไหนนะครับซึ่งด้านนอกนะครับเขาก็จะมีเป็นกรอบรูปนะครับแล้วก็เอาพระไตรปิฎกของแท้ๆนะครับบางส่วนมาอัดกรอบไว้นะครับนี่ก็คือภายในหอพระไตรปิฎกกลางน้ำของวัดทุ่งศรีเมืองครับ ท่านผู้ชมครับจากวัดทุ่งศรีเมืองนะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมไปนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์เงินนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งวัดนะครับก็คือวันนี้นะครับเป็นวันที่ เราเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานเยี่ยมชมวัดวาอารามของจังหวัดอุบลนะครับแต่ละวัดนะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเนี่ยนะครับเป็นวัดสำคัญสำคัญเป็นวัดดังๆทั้งนั้นเลย นะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับพี่ชลียืนอยู่ภายในบริเวณของวัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อ นะครับซึ่งท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินบ้างนะครับว่าคำว่าพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับไม่ว่าจะมีทั้งเหนือนู่นเลย สามเหลี่ยมทองคำ นะครับหรือทางอีสานนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับก็ในละแวกของลุ่มแม่น้ำโขงนี่แหละ นะครับท่านผู้ชมครับภายในวัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อนี่นะครับเขาก็จะมีรูปปั้นต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเทวรูปบ้างนะครับเป็นรูปปั้นพระศิวะพระนารายณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าภายในบรรยากาศภายใน วัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างนะครับติดตามชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับวัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่เองนะครับภายในปริมณฑลของวัดเนี่ยนะครับก็จะมีบรรดา เทวรูปรูปปั้นต่างๆนะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นพระนารายณ์นะครับแล้วก็ ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยบ้างปางสมาธิบ้างนะครับซึ่งพระพักตร์ของ พระพุทธรูปแต่ละพระพักตร์แต่ละพระองค์เนี่ยนะครับเอิบอิ่มสวยงามมากๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับแต่ละจุดแต่ละมุมนะครับภายใน วัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยนะครับเรียกกันได้ง่ายๆว่าอลังการจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเป็นวิหารเพชรเจ็ดแสงนะครับที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปก็คือพระเจ้าองค์ตื้อนี่แหละนะครับ อลังการตรงไหนนะครับถ้าท่านผู้ชมติดตามชมอยู่นะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหนนะครับจะมีพระพุทธรูปจะมีรูปปั้นต่างๆสีทองบ้างบางองค์บางจุดบางรูปปั้นเนี่ยนะครับประดับด้วยกระเบื้องสีสะท้อนแสงสวยงามจริงๆครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมา รู้จักกับวัดสำคัญสำคัญภายในจังหวัดอุบลนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็ไปวัดป่าใหญ่นะครับแล้วก็ต่อจากวัดป่าใหญ่นะครับก็ไปวัดทุ่งศรีเมืองนะครับซึ่งวัดทุ่งศรีเมืองนี่เขาก็จะมีหอพระไตรปิฎกกลางน้ำนะครับตอนนี้พี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ภายในวัดใหญ่พระเจ้าองค์ตื้อนะครับซึ่ง ในจังหวัดอุบลนะครับจะมีวัดวาอารามเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเวลาแวะเข้ามา หรือว่าผ่านเข้ามาเที่ยวทางจังหวัดอุบลนะครับรายการของเรานะครับจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ทราบได้เห็นกันนะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงจังหวัดอุบลคลิกเดียวคำว่าไทยไกด์เท่านั้น ท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ